เอกชนเนี่ยพยายามจะเลี่ยงไม่ได้ใช้คำว่าควบรวมนะคะ แต่ว่าใช้คำว่าลงทุนร่วม
ค่ะ
เหลือสองรายเนี่ยเป็นงานกสทช.ต้องแก้ต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองแล้วค่ะว่าจะแก้เกมนี้ยังไงเขาถึงจ้างกสทช.แพงๆ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะคะ ช่วงนี้เราจะคุยเรื่องที่สำคัญยิ่งเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะการที่ทาง True และ ดี แท็ก นะ กำลังจะควบรวมกิจการนะซึ่งก็ผู้บริหารให้สัมภาษณ์มาแล้วด้วยนะคะ เรื่องนี้ค่ะผู้ที่เกี่ยวข้องนะอย่างองค์กรอิสระคือกสทช.ซึ่งเป็น regulator หรือว่าผู้กำกับดูแลควรจะต้องมีบทบาทอย่างไรนะคะวันนี้เราจะคุยกับอดีตกสทช.และยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Cofact Thailand นะคุณสุภิญญากลางณรงค์ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณสุภิญญาคะ เรื่องของการที่จะต้องแจ้งไหมแล้วก็มีกฎกติกาการควบรวมกันยังไงบ้างที่กสทช.เนี่ยสามารถที่จะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เป็นเครื่องมือในการกำกับดูแลนะคะเรื่องของการควบรวมกิจการโทรคมนาคมนะคะค่ะ
ค่ะก็โดยสรุปเลยแล้วกันนะคะก็คือว่ากสทช.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญต้องกำกับดูแลกิจการโทรคมนาคมที่ใช้คลื่นความถี่ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรสาธารณะเพราะฉะนั้นมันจะมีกฎหมายเฉพาะกว่ากว่ากิจการประเภทอื่นๆนะคะเพราะถือว่ารัฐธรรมนูญให้ความสำคัญเนื่องจากเป็นกิจการที่
ค่ะ อือฮึ
มีผู้แข่งขันน้อยรายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยจำเป็นต้องมีกรรมการกลางในการกำกับเพื่อให้เกิดการแข่งขันที่เสรีเป็นธรรมแล้วก็ไม่ผูกขาดเพื่อประโยชน์สาธารณะเพราะฉะนั้นในกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกสทช.ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีหลักๆก็คือก็มีประกาศที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการควบรวมกิจการของกิจการโทรคมนาคมเนี่ยแหละค่ะเช่นที่บอกว่าจะต้องแจ้งล่วงหน้าภายในหกสิบวันนะคะจะต้องนำเสนอว่าจะทำอะไรยังไงเพื่อให้กสทช.เนี่ยวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวจะเข้าข่ายเป็นการผูกขาดมีอำนาจเหนือตลาดกระทบผู้บริโภคไหมแล้วถ้ามันเข้าข่ายกสทช.จะต้องเอ่อบังคับให้กับเอกชนมีแนวทางหรือมีมาตรการเยียวยาอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนที่จะอนุญาตนะคะทีนี้มันก็อาจจะมีการตีความอยู่ต่างกันว่าแล้วสุดท้ายไม่อนุญาตได้ไหมคือไม่ให้เลยนะคะซึ่งอันนี้เข้าใจว่า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
<coughs> มันคงเป็นดุลพินิจของกสทช.ที่ต้องลงมติกันนะคะในที่สุด มันก็จะมีสองทางคือถ้ากสทช.แบบว่าทุบโต๊ะบอกว่าไม่ได้อันนี้มันกระทบผู้บริโภค ก็ถือว่าจะ progressive มากหรือไม่ก็อาจจะบอกว่าทำได้นะแต่ว่าต้องทำโน้นทำนี่ก่อนอย่างนี้เป็นต้นค่ะอันเนี้ยก็น่าจะเป็น
อือฮึ อือฮึ
<coughs> หลักๆก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่สองตัวก็คือเรื่องของ แนวทางการกำกับตลาดนะคะแล้วก็เรื่องของการควบรวมกิจการค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องที่กสทช.ต้องพิจารณาแล้วก็ใช้ดุลพินิจในที่สุดซึ่งเข้าใจว่าณเวลานี้เนี่ยเท่าที่ตามข่าวดูเนี่ยกสทช.ก็จะอ้างว่ายังไม่เห็นรายละเอียดนะคะต้องรอให้ภาคเอกชนเนี่ยส่งเอกสารเป็นทางการมาก่อนว่าตกลงจะทำอะไรจะยังไงไหมซึ่งเข้าใจว่าภาคเอกชนเนี่ยพยายามจะเลี่ยงไม่ได้ใช้คำว่าควบรวมนะคะแต่ว่าใช้คำว่าลงทุนร่วมซึ่งไม่ว่าจะเรียกว่าลงทุนร่วมหรือว่าจะยังไงก็ตามแต่มันก็น่าจะเข้าข่ายการควบรวมกิจการที่กระทบต่อผู้บริโภคแล้วก็ทำให้มีอำนาจเหนือตลาดซึ่งคำว่าอำนาจเหนือตลาดเนี่ยมันอยู่ใน
อือหือ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ใน keyword ของประกาศกสทช.หรือว่าเรื่องของการแข่งขันเรื่องของ ผลกระทบต่อผู้บริโภคอยู่แล้วแต่ก็อยู่ที่ว่ากสทช.จะมีดุลพินิจอย่างไรในที่สุดในการพิจารณาเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะก็มีอีกประเด็นหนึ่งอ่ะผู้ที่ได้รับอนุญาตจากกสทชก็คือเป็นบริษัท ดี แท็ก Prinet หรือว่า ดี ที เอ็น และก็บริษัท True Move H Universal Communication คือเขามองว่าสองบริษัทนี้ไม่ได้ควบรวมกันผู้ที่ควบรวมคือ True Corporation จำกัดมหาชน และก็ Total Access Communication หรือว่า ดี แท็ก อ่าบอกว่างั้นก็เลยเป็นการไม่เข้าเงื่อนไขกฎเกณฑ์หรือประกาศของกสทช
ค่ะ
ค่ะคุณอาจารย์สุภิญญามองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือถ้ากสทช.ตีความง่ายๆอย่างนี้ต้องจับมามาตี
อืม
<laughs> เรื่องจากการบริหารกิจการในตลาดหลักทรัพย์หรือรายใหญ่ขนาดนี้นะคะมันต้องเข้าใจได้อยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันจะต้องออกมารูปนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสมการง่ายๆว่ามันไม่เข้าแล้วก็องค์กรกำกับดูแลไม่ต้องเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีกสทช.ถูกไหมคะเราถึงมีคำว่า
ค่ะ อืม
nominee เราถึงคำมีว่าการเชื่อมโยงมีผลกระทบซึ่งถ้าเอาหลักง่ายๆเช่นถ้าบอกว่าเป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทแม่เป็นผู้ควบรวมมันก็ต้องมาไล่ลงว่าผู้ถือหุ้นในบริษัทแม่หรือว่าบริษัทใหญ่ดังกล่าวมีอำนาจตัดสินใจนะคะในบริษัทที่เป็นผู้รับใบอนุญาตหรือเปล่าอันนี้คือหลักการง่ายๆเลยยังไม่ต้องดูขั้นซับซ้อนเรื่องนอมินีทางอ้อมนะคะลองไล่
อือหือ
ความเกี่ยวข้องของผู้ถือหุ้นโดยตรงก่อนก็ได้ก่อนที่จะสรุปว่าไม่เกี่ยวเนี่ยจะต้องมีการวินิจฉัยตรงนั้นก่อนในทางตรงก่อนนะคะว่าไล่ๆลงมาเนี่ยคืออำนาจของผู้ตัดสินใจในบริษัทที่เป็นผู้รับใบอนุญาตกับบริษัทใหญ่ที่เขาจะควบรวมเนี่ยมันเกี่ยวพันกันไหมในทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าในทางกฎหมาย แล้วถ้ามันไม่เกี่ยวพันโดยตรงนะคะมันเกี่ยวพันโดยอ้อมหรือว่าหรือในภาษาตลาดหลักทรัพย์มันจะมีผู้ที่มีถือหุ้นรายเล็กรายใหญ่มีอำนาจตัดสินใจมันมีรายละเอียดตรงนั้นเต็มไปหมดซึ่งกสทช.ยังไม่ควรที่จะออกมาฟันธงหรอกค่ะว่าชื่อบริษัทไม่เหมือนกันเนี่ยแล้วจะไม่เกี่ยว <laughs> เพราะว่าอ่าการการทำธุรกรรมการทำธุรกิจนะชื่อไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องดูในรายละเอียดของหุ้น
อือหือ
การถือหุ้นอำนาจตัดสินใจรายใหญ่ แล้วกสทช.ไปศึกษาตรงนี้มาให้ละเอียดก่อนค่อยมาสรุปก็ยังไม่สาย แต่การพูดไปล่วงหน้าว่าเขาไม่เกี่ยวกันเขาคนละชื่อ อันนี้มันง่ายมันง่ายเกินไปที่จะให้ความเห็นในส่วนตัวนะคะ แต่ก็สุดท้ายอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวจริงๆก็ได้ถ้าพูดอย่างให้เป็นธรรม แต่ว่าต้องศึกษาก่อน
อือหือ
แล้วก็ต้องศึกษาด้วยหลักวิชาการที่มันตรงไปตรงมาจริงๆ เพื่อที่จะนำมาสู่บทสรุปนะคะ ที่จะนำไปสู่การพิจารณาในท้ายที่สุดอะค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งแม้กระทั่งล่าสุดนะคะทาง คุณหมอประวิตรนะคะหมอลี่นะคะ
ค่ะ
คุณหมอประวิตรลี่สถาพรวงศาซึ่งเป็นกสทช.ที่ดูแลการคุ้มครองผู้บริโภคและก็ส่งเสริมสิทธิเสรีภาพนะคะก็ยังออกมาพูดว่าจากการพิจารณาอำนาจกำกับดูแลตามกฎหมายกสทช.ที่มีอยู่ต้องยอมรับว่า กสทช.ไม่มีอำนาจ อันนี้คือ
เออ
คือนายแพทย์ประวิตรนะซึ่งซึ่งซึ่งเราก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอถึงได้พูดแบบนี้
ก็
<laughs> ค่ะไม่ทราบเพราะอะไร
มันมันมัน
อาจารย์สุภิญญาเคยทำงานร่วมกับอาจารย์กับคุณหมอประวิตรที่มองยังไงคะนี่พูดล่าสุดเลยนะคะค่ะ
ค่ะ
อืม
คืออย่างที่บอกละค่ะว่ามันเป็นเรื่องของการสุดท้ายคุณหมออาจจะพูดแทนความคิดเห็นของคนส่วนหนึ่งในกสทช.ด้วยหรือเปล่านะคะพอเอาเข้าจริงต้องไปดูการลงมติกันอีกทีนึงแต่การที่จะบอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจเนี่ยมันมันไม่ได้อะค่ะเพราะเนี่ยคือที่มาของการที่ต้องมีกสทช.นะคะคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าหรือแม้แต่รัฐบาลเองก็ยังโบยไปที่กสทช.เลยนะคะถ้าพูดตรงๆจริงๆก็เกี่ยวหมดนะคะรัฐบาลก็เกี่ยวในแง่กำกับดูแลภาพรวมการสื่อสารแต่ว่าไม่เกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยวไม่ได้คือนโยบายก็ต้องดูด้วยว่าถ้ามันออกมาแบบนี้ภาพรวมมันจะส่งผลยังไงแล้วถ้าภาพรวมมันส่งผลรัฐบาลจะมีนโยบายยังไงเช่น
อืม อือหือ
มาส่งเสริมรัฐวิสาหกิจให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อเป็นตัวเลือกในตลาดก็ยังดีอันนี้ยกตัวอย่างนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีแนวทางอย่างอื่นจะบอกรัฐบาลไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
Digital Economy ในอนาคตด้วยคุณจะต้องมีทางเลือกผู้บริโภคหลากหลายถ้าเกิดเขาจะควบรวมกันจริงๆแล้วมันส่งผลกระทบรัฐบาลจะทำยังไงมีนโยบายในการเปิดเสรี
อืม อืม อืม
ให้รายใหม่เข้ามาหรือจะแก้กฎหมายให้ต่างชาติถือหุ้นได้ง่ายขึ้นหรือว่าจะส่งเสริมรัฐวิสาหกิจให้จริงจังรัฐบาลจะมีหน้าที่นี้ในแง่ต้องต้องรับลูกในการแก้ปัญหาด้วย
อืม
ส่วนคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าก็ต้องดูภาพรวมว่าบริษัทใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยในภาพรวมในตลาดกับผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการผูกขาดในภาพรวมไหมแต่ว่ากสทช.เนี่ยถ้าในเรื่องของโทรคมนาคมยังไงก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็โบยกลับมาแล้วรัฐบาลก็บอกว่ามีกสทช.กำกับอยู่แล้ว ส่วนกรรมการแข่งขันทางการค้าก็บอกว่าก็มีกสทช.กำกับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสุดท้ายกสทช.ต้องเป็นคนตัดสินว่าคุณจะอนุมัติให้เกิดเขาเรียกการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไหมนะคะทีนี้ถามมันก็ต้องไล่ไปค่ะสมมติว่าคนที่เขามา
อืม
joint venture กันเป็นบริษัท A บริษัท B ซึ่งไม่ได้เป็นบริษัทผู้รับใบอนุญาตแต่หน้าที่กสทช.คุณก็ต้องไปสืบสาวค่ะว่าส่วนบริษัท
ค่ะ
C กับบริษัท D ที่เป็นผู้รับใบอนุญาตจะเกี่ยวพันยังไงกับบริษัท A กับบริษัท B ซึ่งอันเนี้ยกสทช.มีสำนักด้านเศรษฐศาสตร์ด้านกฎหมายที่มีความชำนาญเงินเดือนตั้งแต่ระดับผอ.สำนักนี่แสนขึ้นนะคะ
อืมเกี่ยวอ่า อืม
แล้วก็ระดับกรรมการก็
ใช่ใช่เงินเดือนสูงมากนะคะกสทช
ก็ระดับแสนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีศักยภาพในการจะวิเคราะห์และศึกษาตรงนี้ได้หรือว่าถ้าศึกษาเองไม่ได้ปกติกสทช.ก็จะจ้างนะคะบริษัท
เนี่ยนะคะ ค่ะ อืม อืม
เอกชนที่ปรึกษาหรือมหาวิทยาลัยมาวิเคราะห์เพื่อที่จะเอาผลออกมาเหมือนเวลาจะประมูลคลื่นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกินอำนาจและศักยภาพของกสทช.อ่ะสุดท้ายเอาสุดท้ายแบบกสทช.ก็อาจจะบอกว่าทำได้ก็ได้แต่คุณจะต้องบอกว่าคุณทำให้ทำได้เพราะว่าเอ่อมันไม่ขัดตรงนี้ตรงนี้เพราะยังไงที่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกันมันไม่เกี่ยวข้องกันโดยยังไงมันต้องมีดีเทลไม่ใช่แค่บอกว่าชื่อไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
เอ่อแล้วก็ไม่เกี่ยวกันแล้วจบปิดประตูอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผู้ได้รับใบอนุญาตอะไรอย่างนี้อ่าค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามัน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  <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
คือมัน
เอ่อคืออำนาจมันมีค่ะ
คือคือในเชิงธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีมีลูกเล่นน่ะนะคะเราต้องต้องเข้าไปดูตรงส่วนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะคือสุดท้ายเข้าใจบอกว่าที่อาจจะห้ามไม่ได้ก็คือเขาอาจจะเลี่ยงไปเลี่ยงมาโน่นนั่นนี่นะคะลึกซึ้งขึ้นถึงขั้นแบบเป็นนอมินีจับไม่ได้เลยคือโยงกันไปโยงกันมาแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
ผู้ถือหุ้นแบบน้อยกว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีการปรับเปลี่ยนสุดท้ายถ้ามันจะไล่กันไปอย่างนั้นจริงๆกสช.ก็อาจจะจำนนว่าไม่ได้ก็ได้แต่ว่าก่อนจะจำนนอย่างนั้นคือต้อง
อืม
ต้องสู้ก่อน ต้องสู้เพื่อผู้บริโภคและเพื่อผู้หลักการก่อนนะคะโดยที่จะก็ต้องให้ให้แสดงโดยละเอียดคือถ้าสุดท้ายคุณจะทำจริงๆคุณจะต้องแบบว่าใช้เวลานานมากหรือว่าคุณจะต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายกระบวนการค่อยๆเปลี่ยนบริษัทค่อยๆอะไรเนี่ยมันนานมากอะค่ะถ้าจะเลี่ยงอะค่ะ
อืมใช่ใช่ ค่ะ อืม
แต่ว่าแต่ว่าแต่คือถ้าให้ทำง่ายเกินไปแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวเพราะชื่อคนละบริษัทอันนี้มัน
ค่ะค่ะ อืม
มัน มันไม่ได้อะค่ะมันไม่ได้
ด่วนด่วนอืม อืมมันดูง่ายดูเป็นการทำงานที่ง่ายเกินไป <laughs> ค่ะ ในในที่สุดกระบวนการตามกฎ
เพราะว่ามันก็มีค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายไปกระบวนการทำกฎหมายเนี่ยก็คือยังมีเรื่องของทางคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าใช่ไหมคะคือเรื่องของอำนาจเหนือตลาดเพราะว่าพอ True กับ ดี แทค รวมกันเนี่ยก็มี Market Share กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลายเป็นว่าลดจำนวนผู้เอ่อผู้เล่นในธุรกิจนี้ใช่ไหมคะเหลือแค่สองราย คือกสทชก็อาจจะต้องทำงานร่วมกับทางกขคหรือว่าคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าในเรื่องของอำนาจเหนือตลาดด้วยไหมคะ น่าจะทำร่วมกันได้ไหมคะ
ถูก
น่าจะต้องเป็นไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือกขคเขาจะดูภาพกว้างที่มากกว่ากิจการโทรคมนาคมด้วย เพราะมันอาจจะมีการรวมศูนย์แบบแนวดิ่งและแนวราบถูกไหมคะ
ใช่
เช่นผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายนั้น
อือหือ
เป็นผู้ให้บริการกิจการอุปโภคบริโภคอื่นๆที่สำคัญต่อประชาชนด้วย อันนั้นอ่ะมันจะยิ่งหนักขึ้น ซึ่งกรรมการแข่งขันทางการค้าจะต้องมาดูร่วมกับกสทช แต่ถ้าเป็นกิจการโทรคมนาคมเอง ซึ่งจะทำให้เหลือผู้แข่งขันน้อยรายลงไป เหลือสองรายเนี่ยเป็นงานกสทช.ต้องแก้ต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองแล้วค่ะว่าจะแก้เกมนี้ยังไงเขาถึงจ้างกสทช.แพงๆ แล้วก็ระบุคุณสมบัติด้วยว่าต้องมีกรรมการด้านเศรษฐศาสตร์และกฎหมาย
ค่ะ
เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ส่งเสริมการแข่งขันเสรีเป็นธรรมและคุ้มครองผู้บริโภคเพราะว่าปกติการที่มีของไทยจริงๆมีห้ารายนะคะ แต่ว่าคนที่มีสัดส่วนในตลาดจริงๆรายหลักๆคือสามรายที่เป็นเอกชนนะคะ
ค่ะ
อีกสองรายเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่ง ก็ปังใจอะนะคะคือ
ควบรวมกันแล้วด้วยค่ะตอนนี้ ค่ะ
คือที่ผ่านมาก็คือถูกทำให้เล็กตลอดด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะมาเป็นคู่แข่งที่แย่งส่วนแบ่งตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ถ้าเราเทียบกับมาเลเซียนะคะ
อือหือ
ซึ่งเขาก็มีการควบรวมเหมือนกันแต่ว่ามาเลเซียเนี่ยมีผู้เล่นในตลาดเยอะกว่าเรานะคะ
อือหือ
แล้วก็จริงๆพม่าประเทศใกล้เพื่อนบ้านเราเนี่ย ก่อนที่เขาจะเกิดเกิดวิกฤตล่าสุดเนี่ยเขาเปิดเสรีอินเทอร์เน็ตช้ากว่าเรา แต่ว่าเขามีรายหนึ่งรายสองแล้วเขามีรายสามและล่าสุดก่อนที่เขาจะเกิดวิกฤตไม่นานเขามีรายสี่นะคะการที่เขามีสี่รายเนี่ยทำให้ราคามันถูกลงและเกิดการแข่งขันสูงมาก
อือหือ อืม
แต่โชคไม่ดีเขาเกิด
อืมใช่ใช่
วิกฤตทางการเมืองนะคะ ตอนนี้มันก็เลยรวนเรไปหมด
อือหือ
แต่ของเราเนี่ยยืนพื้นที่สามมานานมากที่เป็นรายใหญ่ แล้วกสทช.เองก็ไม่สามารถที่จะทำให้มีรายที่สี่ได้ เพราะว่าเงื่อนไขการประมูลที่ผ่านมามันไม่เอื้อในการส่งเสริมรายใหม่
อืม
เพราะว่าให้รายใหม่ที่เข้ามาจะต้องแบกต้นทุนเดียวกับรายเดิม ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นรายใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาประมูลเนี่ยแสดงความสนใจก็
อืม ก็เข้าไม่ได้
ถอดใจไปเพราะเข้าไม่ได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่กสทช.ถูกวิจารณ์มาแล้วดิฉันก็ต้องถูกวิจารณ์ด้วยเพราะเราก็อยู่ในชุดเมื่อห้าหกปีที่แล้วนะคะ
อืม อืม ตอนนั้นใช่ไหมคะ
แต่เราก็พยายามจะผลักดันอยู่เหมือนกันว่ามันจะต้องทำยังไงไม่ให้มีแค่สามรายต้องมีการแข่งขันที่สร้างแรงจูงใจ
อืม
แล้วก็มันเหมือนจะมีรายที่สี่แต่มันก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อย่างกรณีของแจ๊สนะคะมันก็ทำให้รวนเรไปแล้วก็ยังมีสามรายเหมือนเดิมแต่ว่าการที่มีสามรายหลักเหมือนเดิมก็ถือว่าเป็นโอลิโกโมโพลีอยู่แล้วก็คือว่ามีผู้เล่นน้อยรายทีนี้เขามารวมร่วมทุนกันเองอีก
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดภาวะ
อืม
duopoly ซึ่งมันก็จะเหลือการแข่งขันที่น้อยลงไปแต่คนก็บอกว่าเขาก็ยังแข่งกันอยู่นะมีสองค่ายใหญ่
อืม อืม อืม
แต่อยากจะให้ทุกท่านรู้ว่าแล้วทำไมหุ้นอีกค่ายหนึ่งขึ้น มันก็ส่งสัญญาณว่ามันเป็นด้านบวกของนักลงทุน เพราะว่าเพราะว่าคู่แข่งมันน้อยลง
อืม
ยังไงเนี่ยกำไรส่วนแบ่ง
ค่ะ
economy of scale ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะ
อืม
มันก็จะได้กลับมาอยู่แล้ว แต่ว่าผู้บริโภคล่ะนะคะ
อืม
จะมีอะไรเป็นหลักประกันว่าสุดท้ายราคามันจะ
อืม
มันจะลดลงกว่าเดิมไหม หรือมันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าถ้าเขาไม่ค่อยใส่ใจผู้บริโภค
ค่ะ อืม
เพราะว่ายังไงก็มีอยู่สองทางเลือกเนี้ย มันก็จะเกิดข้อเสีย แล้วถ้าซ้ำร้ายไปกว่านั้น สมมุติเหลือแค่ A กับ B อ่าหรือ
ค่ะ
C กับ D แล้ว อ่า ในแง่ของ เกิดการพูดพูดคุยกัน เพราะว่าคุมอำนาจใหญ่ในตลาดทั้งคู่ มันก็จะเกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะคะ อันนี้คือที่อาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิช
อืม
ที ดี อาร์ ไอ ใช้คำว่ามันเป็นทิศทางอนาคตที่อันตรายมาก โดยเฉพาะเรากำลังเข้าสู่ยุค เอ่อ ไอ โอ ที หรือจะเรียกว่า Metaverse หรืออะไรก็ตามแต่ที่ชีวิตเราจะต้อง
อืม ใช่ ค่ะ
ผูกโยงกับอินเทอร์เน็ตแห่ง
โทรคมนาคมมันก็เป็นสาธารณูปโภคไปแล้วนะคะคือมันเป็นสิ่งจำเป็นนะนะคะค่ะ
อนาคตมากขึ้น ใช่ ใช่
อืม
เป็น backbone ที่ทุกคนจะเชื่อมโยงชีวิตตัวเอง
อืม
backbone หรือเป็นกระดูกสันหลังของการขับเคลื่อนประเทศและชีวิตในยุคโควิดด้วย
อืม
ทุกคนจะต้องใช้มัน แล้วก็ใช้ทำงานใช้เรียนหนังสือใช้ในชีวิตประจำวันใช้คุยกับแฟนใช้ทุกเรื่องทุกราวอะค่ะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
เอ่อแอปพลิเคชันอย่างอย่าง Facebook TikTok Clubhouse อาจจะเกิดดับเกิดดับมีการแข่งขัน
ค่ะ
วันนี้ Facebook อาจจะดูยิ่งใหญ่ อีกห้าปีอาจจะมีแอปใหม่มาแทนนะคะ
อืม
หรือไม่อยากใช้ Facebook ก็ไปใช้
ค่ะ
เอ่อ TikTok ไปใช้ ไลน์ ไปใช้อะไรก็ตามแต่ แต่ว่าผู้ให้บริการกิจการอินเทอร์เน็ตและโทรคมนาคมนี่คือยืนพื้นมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็อันนี้มันสำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องกำกับดูแลให้เกิดการคุ้มครองผู้บริโภคมากๆอะค่ะ
อืมจริงๆก็ต้องแบบอะไรนะแข่งขันที่เสรีแล้วก็เป็นธรรมด้วยหมายว่าก็เป็นธรรมกับ stakeholder ต่างๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอ เอส บอกว่าคือจริงๆการมีน้อยเจ้ามันก็ดีในแง่ที่ว่าจะต้องไม่ไปไม่ต้องไปลงทุนแบบซ้ำซ้อนนู่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าลงทุนไปเยอะแข่งกันมากเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าต้นทุนสูงแล้วก็ต้องมาโยนภาระให้ผู้บริโภคอยู่ดีอันนั้นก็คืออีกมิติหนึ่ง พูดแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ย รัฐมนตรี ดี อี เอส ค่ะอืม
ก็เข้าใจในแง่ของการรวมโครงข่ายนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าทำได้มันก็จะดี
ค่ะ
ถ้าทำได้ในแง่ของการรวมโครงข่าย เหมือนกับดิจิตอลทีวี หรือว่าเหมือนกับอะไรที่
อืม
เอ่ออาจจะลง สมมติ ยี่สิบ ช่อง ไม่ต้องวางเสาเองทั้ง ยี่สิบ ช่อง ใช้วิธีคนวางให้ แล้วก็ไปแข่งกันในเชิงคอนเทนต์ ก็เอ่อหรือ
อืม
เอ่อ คืออย่างนั้นเขาเรียกหลัก เอ็ม วี เอ็น โอ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยก็อาจจะต้อง หรือกสทช.ก็จะต้องส่งเสริม เอ็ม วี เอ็น โอ คือให้ผู้ให้บริการที่ไม่ต้องมีโครงข่ายเองให้จริงจังมากขึ้นเพื่อมีส่วนแบ่งในตลาดนะคะ
อืม
อ่าหรือว่าถ้าเอกชนจะรวมกันในแง่ของโครงข่ายจริงๆคุณก็จะต้องแข่งกันในเรื่องของราคา
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นกสทช.ก็ต้องเตรียมมาตรการค่ะว่าถ้าคุณจะรวมกันแค่โครงข่ายคือใช้
อืม
facility ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกโครงข่ายร่วมกันแต่คุณต้องไม่ฮั้วกันเรื่องราคานะคุณจะต้องแข่งขันกันจริงจังตามกลไกตลาดถ้าคุณไม่ทำเราจะมีมาตรการแซงชั่นลงโทษโน่นนั่นนี่อันนี้คือแนวทางที่กสทช.ต้องเตรียมค่ะอย่างที่พูดไว้อะค่ะว่าถ้าสุดท้ายห้ามไม่ห้ามไม่ได้ก็คือ
อือหือ
จะต้องปล่อยให้มีดีลนี้สำเร็จจริงๆสิ่งที่กสทช.จะต้องทำก็คือแล้วคุณจะมีมาตรการเยียวยายังไงคุณจะสร้างเงื่อนไขยังไงอันนี้แบบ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 ขั้นอ่ะขั้นขั้นกลางลงมานะคะขั้นต่ำคือไม่ทำอะไรเลยก็คือเป็นนายทะเบียนเฉยๆก็คือว่าเขาจะทำแบบนี้เขามาแจ้งรับรองขึ้นทะเบียนจบไม่หือไม่อือขั้นกลางขึ้นมาหน่อยก็คือโอเคพิจารณาสุดท้ายก็ยอมยอมเห็นชอบไปแต่สร้างเงื่อนไขว่าคุณต้องทำหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำเราจะลงโทษคุณหรือเราจะยกเลิกใบอนุญาตส่วนขั้น progressive ขั้นดีที่สุดก็คือ
อืม ใช่ค่ะ อือหือ อืม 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 อืม
เอ่อถ้ามันมีแนวโน้มจะมีอำนาจเหนือตลาดมากก็ยังไม่ให้ทำก่อนจนกว่ากสทช.จะเปิดประมูลใบอนุญาตรายใหม่สมมุตินะคะในอนาคต
ค่ะ
และเปิดเสรีให้ต่างชาติเข้ามาได้ง่ายๆขึ้นเพื่อให้มีสี่เพื่อให้มีรายที่สามมาทดแทนอย่างเงี้ยนี่คืออุดมคติเลยก็คือให้คุณทำได้แต่เดี๋ยวคุณค่อยๆทำนะระหว่างนี้เราจะเอาคลื่นที่เหลืออยู่มาดูซิว่าเราจะเปิดให้ใครมาแข่งเพิ่มแล้วเราจะลดเงื่อนไขลงระดับหนึ่งเพื่อให้รายใหม่เข้ามาได้และตลาดก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งอันนี้คืออุดมคติสุดยอดที่ควรจะเป็นเลยค่ะ
อืมก็ทำได้ ทุกค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากสทชก็ต้องไปไปใช้ความคิดมากกว่านี้นะคะอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าไม่มีอำนาจนะคะคิดว่าเรื่องนี้จะต้องมีการถกเถียงกันต่อไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราพูดคุยกันใหม่วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณสุภิญญาคะ
ยินดีมากค่ะฝากทุกท่านช่วยกันจับตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล